สวัสดีครับ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลเฝ้าทูลละอองพระบาทดังนี้
วันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสี่นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆ เฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ พลเอกสนิทชนกสังขจันทร์ ปลัดกระทรวงกลาโหม นำนายทหารชั้นผู้ใหญ่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม และคณะกรรมการสมาคมภริยาข้าราชการสำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย พลเอกเจริญชัยหินเทาผู้บัญชาการทหารบก นำคณะกรรมการร้านกองทัพบก และคณะกรรมการร้านสมาคมแม่บ้านทหารบก พร้อมคณะนายทหารกองทัพบก โครงการทหารพันดี เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านกองทัพบกในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายได้จากการออกรางวัลสลากบำรุงสภากาชาดไทย ของสมาคมแม่บ้านทหารบก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหกและรายได้จากการจำหน่ายผลิตผลโครงการทหารพันดี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายดนันท์สุภัทรพันธ์ กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัด นำคณะผู้บริหารและพนักงานบริษัท เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทย ในงานกาชาดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายสารัตน์รัตนาวดี ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชน และครอบครัว เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน สมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูล ในการสนับสนุนและพัฒนาโรงพยาบาลชุมชน ให้มีเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ทันสมัย พลเรือเอกธนิตกิติอัมพล ประธานคณะกรรมการโครงการครบรอบ เก้าสิบ ปี คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นำคณะกรรมการบริหารสมาคมนิสิตเก่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และคณะกรรมการจัดการแข่งขันกอล์ฟสมาคมนิสิตเก่าคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจัดการแข่งขัน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย พลเอกจรัญ กุลวณิช นายกสมาคมผู้อาสาสมัครช่วยการศึกษาและคัดเลือกพ่อตัวอย่างแห่งชาติ นำคณะกรรมการบริหารสมาคม เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการจัดงานพ่อตัวอย่างแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุกิจจันทอง ผู้อำนวยการองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้และที่ปรึกษาสมาคม สโมสรองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ นำคณะกรรมการสมาคม และผู้สนับสนุนการดำเนินงานโครงการจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศล คนสร้างป่า ออป ครั้งที่ หก ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางภากมลรัตตเสรี กรรมการและรองเหรัญญิกมูลนิธิชัยพัฒนา นำนายทองอินวงโสธรและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายโฉนดที่ดินเลขที่ สามสี่เจ็ดหนึ่งหนึ่ง เนื้อที่ แปด ไร่ สอง งาน สี่สิบเจ็ด ตารางวา ตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านข่า อำเภอศรีสงคราม จังหวัดนครพนม เพื่อใช้ประโยชน์ในกิจกรรมของมูลนิธิชัยพัฒนา นางกรกฎคุณาลังการ นายกสมาคมมัณฑนากรแห่งประเทศไทย นำคณะกรรมการสมาคม ปฏิบัติหน้าที่ระหว่างปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เฝ้าทูลละอองพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายเถียนเย่ ผู้แทนมหาวิทยาลัยหัวเฉียว สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำประเทศไทย นำร้อยตำรวจเอกหญิงธมนวรรณชนะเกียรติ และนางสาวประภาพรธนเรืองสกุลไทย ผู้ได้รับพระราชทานทุนการศึกษา หลักสูตรภาษาจีนกลาง ระยะเวลาหนึ่งปี เฝ้าทูลละอองพระบาท กราบถวายบังคมลา ในโอกาสนี้พลตำรวจโทยงเกียรติมนประณีต ผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน และรองศาสตราจารย์คุณหญิงสุมนทาพรหมบุญ อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา ร่วมเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงแทนพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ อาคารชัยพัฒนา สวนจิตรลดา พระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเกษมวัฒนชัย องคมนตรีนำคณะองคมนตรีและภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบแปดนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะรัฐมนตรีพร้อมด้วยคู่สมรสข้าราชการสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีคณะสภาผู้แทนราษฎรข้าราชการสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรคณะสมาชิกวุฒิสภาข้าราชการสำนักงานเลขาธิการวุฒิสภาคณะข้าราชการฝ่ายตุลาการศาลยุติธรรมและคู่สมรส ประธานศาลรัฐธรรมนูญคณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญข้าราชการสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญรองประธานศาลปกครองสูงสุดคณะตุลาการในศาลปกครองสูงสุดพร้อมคู่สมรสอธิบดีศาลปกครองกลางผู้บริหารสำนักงานศาลปกครองข้าราชการฝ่ายศาลปกครองประธานกรรมการการเลือกตั้งกรรมการเลขาธิการและพนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประธานผู้ตรวจการแผ่นดินผู้ตรวจการแผ่นดินคณะผู้ตรวจการแผ่นดินและคู่สมรส ผู้บริหารและเจ้าหน้าที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติปปช คณะกรรมการปปชและคู่สมรส เลขาธิการคณะกรรมการปปช ผู้บริหารระดับสูงและข้าราชการสำนักงานปปช ประธานกรรมการตรวจเงินแผ่นดินคณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินผู้บริหารระดับสูงและข้าราชการสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินเฝ้าทูลละอองพระบาทถวายพระพรชัยมงคลและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินและสิ่งของเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันแรก วันนี้เวลา สิบนาฬิกายี่สิบสามนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปหอประชุมวชิราลงกรณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีในการมอบปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ประจำปีการศึกษา สองพั พันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ห้า และ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในวันนี้นายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาพร้อมผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีและมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเข้ารับปริญญาบัตรภาคเช้าและภาคบ่ายรวม สามพันเจ็ดร้อยสามสิบสอง คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษามาใช้ในการเสริมสร้างคุณภาพของนักศึกษาที่ตอบสนองต่อความต้องการของท้องถิ่นภาคใต้และตลาดแรงงานอีกทั้งให้ความสำคัญกับการพัฒนาความสามารถทั้งทางวิชาการและกิจกรรมเสริมทักษะต่างๆส่งเสริมงานวิจัยที่เป็นประโยชน์ต่อท้องถิ่นและสังคมรวมถึงให้บริการวิชาการแก่ชุมชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีชุมพรและระนอง ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้พัฒนา soft skill ให้กับนักศึกษาโดยใช้กระบวนการวิศวกรสังคมพร้อมกับดำเนินโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเน้นการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อพัฒนาครูโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสาม รวม สิบห้า โรงเรียนจาก สี่ จังหวัดคือสงขลา สตูล พัทลุง และตรังเพื่อให้มีทักษะด้านการนิเทศในชั้นเรียนอย่างถูกต้องอันจะช่วยยกระดับคุณภาพการศึกษาเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีมอบประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติเป็นวันที่สอง วันนี้ที่ห้องแกรนด์ไดมอนด์บอลรูมอาคาร Impact Forum เมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในพิธีมอบประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกแก่ผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติในส่วนกรุงเทพมหานครเป็นวันที่สอง เพื่อแสดงความขอบคุณเชิดชูเกียรติผู้มีจิตศรัทธาบริจาคโลหิตด้วยความสมัครใจไม่หวังสิ่งตอบแทนเพื่อช่วยเหลือผู้ป่วย และยกย่องสถาบันต่างๆที่ให้การสนับสนุนการบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องเสมอมา วันนี้มีพระภิกษุผู้แทนสถาบันต่างๆและประชาชนผู้บริจาคโลหิตครบ สามสิบหก ครั้งและ หนึ่งร้อยแปด ครั้งประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เข้ารับประกาศเกียรติคุณและเข็มที่ระลึกรวมทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด ราย ปัจจุบันโลหิตยังคงเป็นยารักษาโรคที่ไม่มีนวัตกรรมใดๆมาทดแทนได้ จำเป็นต้องรับบริจาคโลหิตจากเพื่อนมนุษย์เพื่อช่วยชีวิตผู้ป่วยที่ผ่านมาศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติได้รณรงค์ให้บริการบริจาคโลหิตอย่างสม่ำเสมอทุกสามเดือนหรือปีละสี่ครั้งเพื่อให้การบริจาคโลหิตอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนมีปริมาณโลหิตที่เพียงพอสำหรับช่วยเหลือผู้ป่วย องคมนตรีติดตามผลการดำเนินงานโครงการอ่างเก็บน้ำแม่เมยอันเนื่องมาจากพระราชดำริ นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานอนุกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ภาคเหนือพร้อมด้วยคณะอนุกรรมการเดินทางไปโครงการอ่างเก็บน้ำแม่เมยอันเนื่องมาจากพระราชดำริตำบลทาขุมเงินอำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูนรับฟังรายงานผลการดำเนินงานโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่สำนักงานชลประทานที่หนึ่งและโครงการอ่างเก็บน้ำแม่เมย จากนั้นมอบเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานให้แก่ผู้แทนกลุ่มผู้ใช้น้ำพร้อมทางพบปะราษฎรที่ได้รับผลประโยชน์จากโครงการ โครงการอ่างเก็บน้ำแม่เมยอันเนื่องมาจากพระราชดำริเกิดขึ้นจากพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่ได้เสด็จพระราชดำเนินเยี่ยมราษฎรที่วัดทาศพเมยอำเภอแม่ทาและมีพระราชดำริเกี่ยวกับงานชลประทานเพื่อจัดหาน้ำช่วยเหลือพื้นที่เพาะปลูก กรมชลประทานได้ดำเนินงานสนองพระราชดำริปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นเขื่อนดินสันเขื่อนกว้าง แปด เมตร ยาว หกร้อยเก้าสิบ เมตร สูง สิบเจ็ด เมตร ปริมาตรความจุที่ระดับเก็บกักเท่ากับ สามจุดหก ล้านลูกบาศก์เมตร สามารถส่งน้ำช่วยเหลือด้านการอุปโภคบริโภคให้แก่ราษฎร เจ็ด หมู่บ้านของตำบลทาขุมเงิน อำเภอแม่ทาจังหวัดลำพูน และพื้นที่ใกล้เคียง หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบ ครัวเรือน รวมทั้งส่งน้ำสนับสนุนพื้นที่การเกษตร และจัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ โอกาสนี้องคมนตรีและคณะเยี่ยมชมนิทรรศการการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพราษฎรในพื้นที่ และร่วมปล่อยปลาลงสู่อ่างเก็บน้ำแม่เมย เพื่อขยายพันธุ์เป็นแหล่งอาหาร และสร้างอาชีพให้แก่เกษตรกรในพื้นที่ จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ ผมธีรวัฒน์พึ่งทอง สวัสดีครับ